เพลงเรื่องบนเตียงของพี่พีซเมกเกอร์ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน เงียบเงียบคนเดียวและไม่อยากตื่นขึ้นพบใคร เพราะว่าใจก็ยังเสียดาย ที่ฝันดีๆกำลังจะจบและหายไป ภาพที่ฉันได้เป็นดั่งคนที่เธอรัก ช่างเป็นอะไรที่ประทับใจ อยากซึมซับนานๆและเก็บไว้ ไม่ให้มันผ่านไป อยากหลับตาอยู่อย่างนั้น ทำอยู่อย่างนั้น ฝันถึงเธอเรื่อยไป เพราะว่าความจริงไม่มีทางใด ทำให้เราได้พบกัน โอ้ ทำได้แค่นั้น ทำได้แค่นี้ ทำได้เพียงแค่ฝัน ต้องหลอกตัวเองฝันไปวันๆ ไม่มีทางที่ฝันมันเป็นจริง